ฐกิจนะคะสำหรับช่วงนี้เราไปตรวจสอบราคาทองคำกันนะคะ กับคุณวรุตรุ่งขำผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์บริษัท YLG Bullion and Futures จำกัดนะคะ สวัสดีคุณวรุตค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับคุณนงวดี สวัสดีครับคุณพีรวัตรครับ
ค่ะวันศุกร์เราคุยกันไปรอบนึงรู้สึกว่าหลังจากนั้นทองก็ไหลๆลงมาเรื่อยๆนะคะ คุณวรุตรู้สึกเป็น new low ใหม่ไหมคะสำหรับรอบนี้ค่ะ
อ๋อเป็นระดับต่ำสุดครั้งใหม่ในรอบกว่าสองปีเลยครับ
ใช่ไหมคะ สองปีค่ะ
ก็เมื่อเช้านี้ราคาลงมาโลที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบหก เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ
อืม ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นการทิ้งตัวลงค่อนข้างแรงตั้งแต่เช้าวันจันทร์เลยครับ
ค่ะ
ทางนี้เนี่ยต้องบอกว่าแม้ว่าทองคำจะทิ้งตัวหรือดิ่งตัวลงมาในช่วงเปิดตลาดในเช้าวันจันทร์นะครับ แต่เราก็เห็นการฟื้นตัวหรือการดิดตัวกลับของตัวราคาทองคำเอ่อดีกว่ารอบอื่นๆที่ผ่านมานะครับ
ค่ะอืม
ก็ราคาตอนนี้เนี่ยขึ้นมาที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับ แต่ก็ยังถือว่าเคลื่อนไหวอยู่ในแดนลบในช่วงเช้าวันนี้อยู่ครับ
พันเจ็ดร้อยสี่สิบ ค่ะ ปัจจัยในสัปดาห์นี้คุณรุตให้เราติดตามเรื่องอะไรบ้างคะ
ครับ
ค่ะ
ปัจจัยแรกเลยครับคือความวิตกกังวลต่อสถานการณ์ภาวะเศรษฐกิจโลกที่ชะลอตัวลงอย่างชัดเจนนะครับ
ค่ะ
เราเริ่มเห็นการร่วงลงของภาวะเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐ ซึ่งเป็น ประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับ
ค่ะ
ทางนี้เนี่ย พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตและภาคการบริการในวันศุกร์เปิดเผยออกมามีทิศทางหดตัวลงเป็นเดือนที่สามติดต่อกันนะครับ
อือฮึ
ก็เลยทำให้นักลงทุนหวั่นวิตกครับว่าการที่เฟดจะเร่งขึ้นดอกเบี้ยเศรษฐกิจสหรัฐน่าจะมีสัญญาณของการถดถอยที่รุนแรงมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
ก็เลยทำให้ดาวโจนส์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย แล้วก็ NASDAQ เนี่ยร่วงลงค่อนข้างแรงนะครับในวันศุกร์ที่ผ่านมาแล้วก็หากเทียบเป็นรายสัปดาห์เราเห็นการร่วงลงของ เอส แอนด์ เอ่อ ของตลาดหุ้น Wall Street ทิ้งตัวลงแรงๆเนี่ยเป็นสัปดาห์ที่สองติดต่อกันแล้วครับ
อือฮึ
ก็เป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นเลยครับว่านักลงทุนลดการลงทุนในตัวสินทรัพย์เสี่ยงนะครับ
ค่ะ
ขณะที่หันไปมองในภาวะเศรษฐกิจในฝั่งยุโรปครับก็พบว่าสหรัฐว่าน่ากลัวแล้วยุโรปยัง
อือฮึ
ครับ
น่ากลัวมากกว่าด้วยนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคในฝั่งอังกฤษร่วงลงแต่ระดับต่ำสุดเป็นประวัติการณ์ในเดือนกันยายนแล้วก็ทาง Citigroup ก็ออกมาเตือนครับว่าสกุลเงินปอนด์ของ อังกฤษอาจจะร่วงลงแต่ระดับหนึ่งดอลลาร์ต่อหนึ่งปอนด์นะครับ
ค่ะ
ซึ่งจะมีทิศทางหรือโมเมนตัมสอดคล้องกับการร่วงลงของสกุลเงินยูโร ผู้เชี่ยวชาญก็มีการออกมา ให้สัมภาษณ์หรือให้คอมเมนต์นะครับกับในส่วนของทางสำนักข่าวต่างประเทศในลักษณะของการออกมาเตือนครับว่าการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงในฝั่งยุโรปโดยเฉพาะหุ้นของยุโรปเนี่ยจะมีความเสี่ยงในระดับที่ค่อนข้างสูงนะครับเพราะว่ายุโรปเองจะเผชิญกับวิกฤตพลังงานที่ค่อนข้างรุนแรงแล้วก็แนวโน้มอัตราดอกเบี้ยในทิศทางขาขึ้นจะทำให้เศรษฐกิจยุโรปเนี่ยมีการทรุดตัวหรือมีการร่วงลงได้เอ่อ
ค่ะ
ค่อนข้างมากแล้วก็อาจจะทำให้มีการเติบโตในระดับที่เชื่องช้า
อือฮึ
จนนำไปสู่ภาวะถดถอยในระดับ ที่ชัดเจนมากขึ้นครับ
อือฮึ
มุมมองดังกล่าวก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยครับที่มากดดันปอนด์กับยูโรให้ร่วงลง
อือฮึ
ดังนั้นเนี่ย
ค่ะ
พอปอนด์กับยูโรร่วงลงมากๆนะครับดอลลาร์ก็เลยกลับไปแข็งค่าในระดับที่ค่อนข้างสูงมากๆเลยครับ
ค่ะ
ก็ยังทำให้ทองคำยังอ่อนตัวและปรับตัวลดลงเพราะว่านักลงทุนมองว่า
อือฮึ
แม้ว่าทองคำจะเป็นหนึ่งในสินทรัพย์ปลอดภัยแต่ความผันผวนที่อยู่ในระดับสูงและก็การร่วงลงของปอนด์กับยูโรยังเป็นปัจจัยที่ยังคงหนุนดอลลาร์ให้มีโอกาสแข็งค่าได้อยู่นะครับ
อือฮึ
ดังนั้นเนี่ยถ้าเทียบกันระหว่างดอลลาร์กับทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยนักลงทุนก็เลือกที่จะเข้าไปถือครองดอลลาร์มากกว่าทองคำณตอนนี้ครับ
โอ้โฮทีนี้แสดงว่าถ้าเป็นเรื่องภาพแบบนี้เนี่ยมันก็ไม่มีจุดจะเปลี่ยนในเร็ววันไหมคะคุณวรุตแสดงว่าทองก็น่าจะเป็นภาพของการ เอ่อปรับตัวอ่อนลงไปเรื่อยๆแบบนี้ไหมคะ
ยังมีโอกาสเกิดขึ้นได้ครับคุณนงวดีครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าทิศทางดอลลาร์ที่ยังคงมีสัญญาณของการแข็งค่าขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ
ก็ยังคงทำให้นักลงทุนเนี่ยลดการทุกลดการถือครองทุกสินทรัพย์แล้วก็ไปเก็งกำไรดอลลาร์เอ่อก็เลยทำให้ดอลลาร์มีโอกาสแข็งค่าได้ต่อนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับเรามองว่าถ้าไปเทียบทองคำกับการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงอื่นๆหรือการลงทุนในตลาดหุ้น
ค่ะ อืม ค่ะ
เวลา ทุกคนคลายความวิตกกังวลต่อความผันผวนหรือความปั่นป่วนของตลาดเงินตลาดทุนลงในระยะสั้นนะครับทองคำก็จะมีการ
ค่ะ
rebound หรือฟื้นตัวขึ้นได้ค่อนข้างดีกว่าสินทรัพย์อื่นๆ
อือฮึ
แล้วก็ในภาวะเศรษฐกิจที่อาจจะเข้าสู่ภาวะถดถอยหรือซึมตัวนานๆนะครับ
ค่ะ
ทองคำเนี่ยก็จะมีโอกาสดีดตัวหรือเด้งตัวกลับได้ค่อนข้างดีดังนั้นเนี่ยจังหวะ ที่ทองคำทิ้งตัวหรือ panic ลงมาแรงๆนะครับก็อาจจะเห็นจังหวะของการเด้งกลับหรือการดีดตัวกลับได้ในช่วงสั้นแต่เราแนะนำว่าอาจจะเป็นนักลงทุนที่สามารถรับความเสี่ยงได้สูงนะครับ
ค่ะ
หรือว่าอยากจะเป็นลักษณะของการเข้าเสี่ยงซื้อเล่นสั้นหรือเล่นรอบก็อาจจะใช้จังหวะที่ทองอ่อนตัวหรือ panic ลงมาเหมือนกับช่วงเช้า
ค่ะ
เอ่อช่วงเมื่อเช้าของของตอนนี้นะครับ
ค่ะ
ครับ
ที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นี้
ค่ะ
เป็นจังหวะในส่วนของการเข้าช้อนซื้อทำกำไรระยะสั้นก็ได้เหมือนกันครับ
อือหือได้เลยค่ะอ่ะคุณวรุตค่ะให้กรอบแล้วก็ให้แนวรับแนวต้านรอบนี้อย่างไรบ้างคะ
ครับ
ค่ะ
แนวรับนะครับที่เป็นจุดเสี่ยงในการเข้าซื้อเนี่ย YLG ให้บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสอง หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบหก ครับหรือ สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ถึง สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย บาทต่อบาททองคำนะครับเป็นจุดพิจารณาในส่วนของการเข้าเสี่ยงซื้อครับแต่แนะนำให้ทยอย แบ่งขายตามแนวต้านต่างๆเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงหรือเป็นการซื้อเพื่อเล่นสั้นหรือเล่นรอบจากการเด้งหรือการ rebound เท่านั้นนะครับ
ค่ะ
กรอบแนวต้านระยะสั้นก็ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสี่ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า สองหมื่นเก้าพันหกร้อย บาท ถึงระดับ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำ
ค่ะ
โดยเฉพาะ หนึ่งหกเจ็ดห้า เนี่ยเป็นแนวต้านสำคัญนะครับ ถ้าทองคำเด้งหรือดิดตัวเข้าใกล้ แล้วยังไม่สามารถผ่านหรือยืนเหนือระดับดังกล่าว ซึ่งเป็นกรอบของทิศทางขาลงของทองคำ ใครที่มีทองคำหรือสะสมเอาไว้ ก็อาจจะพิจารณาแบ่งขายที่ระดับดังกล่าว เพื่อเป็นการลดความเสี่ยงจะได้มีเงินเข้าซื้อใหม่เมื่อทองคำอ่อนตัวหรือย่อตัวลงครับ
ค่ะคุณวรุตขออนุญาตรับแนวรับสปอตกับทองไทยอีกสักรอบได้ไหมคะค่ะ
ได้ครับ
ค่ะ
แนวรับนะครับบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสอง หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบหก เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นทองไทยเนี่ย สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ
อืม
ถึง สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย บาทต่อบาททองคำครับ
ค่ะรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา เอส พี ดี อาร์ สุทธิซื้อหรือขายค่ะ
ครับ
ค่ะ
กองทุน เอส พี ดี อาร์ Gold Trust นะครับ ก็ต้องบอกว่ายังเป็นลักษณะของการขายสุทธิอย่างต่อเนื่องครับ
ค่ะ ขายค่ะ
วันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
ทองเอ่อลงมาโล หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเก้า เอส พีดี
ค่ะ
อาร์ ก็ยังไม่ซื้อนะครับ ก็ขายออกมาอีก
อืม
สองจุดศูนย์สาม ตัน แต่อย่างไรก็ตามครับ
ค่ะ
อาจจะต้องมาจับตาดูคืนนี้นะครับหลังจากทองเนี่ยลงมาชนแนวรับสำคัญ
ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบหก เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ เอส พี ดี อาร์ จะมีแรงซื้อเล่นสั้นให้ทอง rebound หรือฟื้นตัวขึ้นได้ไหม
ค่ะ
ถ้า เอส พี ดี อาร์ กลับมาซื้อสุทธิในคืนนี้นะครับ หรือในวันนี้ก็มีลุ้นที่จะได้เห็นทอง rebound หรือฟื้นตัวขึ้นไปที่เป้าหมายก็คือ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับ
ค่ะแล้วค่ะวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ
อืม
ครับยินดีครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะอ่ะก็นิว
สวัสดีครับ